จะกล่าวกลอนย้อนความตามเรื่องเล่า ที่ปู่เฒ่าท่านขานผ่านสมัย เป็นตำนานประจำถิ่น ดินแดนไทย ว่าเหตุใดอย่าลองดีตีไถครัว ณชายแดนแคว้นเขมรที่เห็นอยู่ เราคือเพื่อนคือมิตร มิใช่ศัตรูทั่ว ผืนดินติดชิดกัน อย่าพันพัว อย่าเมามัวคิดการใหญ่ใจทนง หากวันใดท่านทหารบ้านใกล้เคียง คิดขึ้นเสียงท้าทายหมายมั่นคง จะข้ามแดนแย่งดินสิ้นเผ่าพง ขอท่านจงหยุดคิดแล้วฟังทางนี้ ทหารไทยที่ท่านเห็นเขาเป็นใคร คือสายใยชาติเชื้อนักรบสี สืบเลือดเนื้ออโยธยาสุโขทัยที่สร้างปฐพีผืนนี้ไว้ให้ลูกหลาน การฝึกฝนหนักหนาเกินกว่าคิด แลกชีวิตหยาดเหงื่อเพื่อสืบสาน ทุกกระบวนท่ายุทธพิสดารเตรียมรับงานปกป้องไทยทุกนาที ยามสงบพวกเขาดูดั่งน้ำนิ่ง สงบจริงแต่ลึกล้ายยากอย่างถึง เกตคมเล็บซ่อนเขี้ยวไว้เฝ้านิ่ง รอวันซึ่งราชสีห์ต้องคำราม แต่ถ้าใครทำให้ไทยต้องขุ่นข้อง รุกแดนปองแผ่นดินทองของสยาม น้ำที่นิ่งจะเปลี่ยนเป็นเพลิงลุกลาม เผาไม่ข้ามเขตแคว้นให้แหลกลาน ใจของเขาไม่ใช่เหล็กที่แข็งกระด้าง แต่เป็นเพชรที่เจียระไนมายาวนาน ทั้งแข็งแกร่งทั้งมีค่าเกินประมาณ ทั้งทรหดอดทนและทรนง เขารบเพื่อชาติศาสนามหากษัตริย์ นี่คือสัจจะคือชีวิตที่ดำรง มิใช่รบเพื่อยศศักดิ์ประจง แต่เพื่อโทมไตรรงค์โบนสมบัติ โอทหารแห่งเขมรเพื่อนบ้านเอ่ย อย่าได้เลยคิดมาจะปะทะ ความอดทนของเรามีวาระ อย่าลดละจนต้องเหตุดีกันไพร เราอย่าไปมิตรแท้ที่แนบแน่น ทั่วดินแดนมีน้ำใจมอบให้ได้ แต่ผืนดินถิ่นพ่อแม่ของชาวไทย ใครหน้าไหนย่ำยีไม่มียอม
จงกลับไปบอกพวกพ้องพี่น้องต้าน ว่าตำนานเรื่องเล่านี้ยังเฉียบคม ทหารไทยใจนักสู้ไม่ล่มจม อย่าได้พรมน้ำมนต์เพื่อลองดี เพราะทุกก้าวที่ย่างเหยียบเข้าเขียดกัน อาจเป็นวันไม่ได้กลับไปอีกที นี่คือคำเตือนของเพื่อนหรือหวังดี จงจำไว้ชั่วชีวีเอ๋ย